สวัสดีครับ ข่าวฟุตบอลต่างประเทศประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนำเสนอแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Baanfootball เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มที่ข่าวการแยกทางของเมาริซิโอ โปเช็ตติโน่กับเชลซี หลังจากทำงานร่วมกันเพียงหนึ่งฤดูกาล ซึ่งเป็นการแยกทางกันด้วยดี กุนซือชาวอาร์เจนตินาชี้ว่าอาการบาดเจ็บ และการขาดประสบการณ์ของสิงห์บลู เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถสร้างผลงานที่สม่ำเสมอได้ แต่เขายังขอบคุณทีมและผู้บริหารที่ให้โอกาสเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เชลซี ในขณะเดียวกัน วิลเลียม กัลลัส อดีตนักเตะสิงห์บลู ได้แนะนำให้มาคัส แรชฟอร์ด ย้ายไปเชลซี เพื่อกอบกู้อาชีพฟุตบอลของเขา แรชฟอร์ดที่มีอายุ ยี่สิบหก ปี ทำประตูได้เพียง แปด ประตู จากการลงสนาม สี่สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้ และเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บ กัลลัสเชื่อว่าการย้ายไปเชลซีจะเป็นโอกาสที่ดีในการเรียกคืนฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขา นอกจากนี้ เอมมานูเอล เปอร์ตี ตำนานอาร์เซนอล ได้แนะนำบอร์ดบริหารของทีมให้เซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งชาวไนจีเรีย วิกเตอร์ โอซิมเฮน เพื่อเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้า เปอร์ตีเห็นว่า โอซิมเฮนมีศักยภาพที่จะเป็นนักเตะที่ทำประตูได้มาก และสามารถแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายของเอธาน เอ็มบัปเป้ น้องชายของคีเลียน เอ็มบัปเป้ ที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเปแอสเชและเตรียมย้ายไปลีดเพื่อหาโอกาสในการเล่นในทีมชุดใหญ่ เอธานที่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี ได้ลงสนามในทีมชุดใหญ่ของเปแอสเชเพียง ห้า ครั้ง และเชื่อว่าการย้ายไปลีดจะช่วยให้เขามีโอกาสพัฒนาฝีเท้ามากขึ้น ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล ทั้งวิเคราะห์ผล อัปเดตตารางการแข่งขัน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel Baanfootball ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต และสนุกกับฟุตบอลได้ทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณครับ